หลังจากทีมตรัง เอฟ ซี ครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับโดยขณะนี้ยึดจ่าฝูงไว้นะครับทำคะแนนได้ ยี่สิบหก คะแนนทิ้งห่างปัตตานี เอฟ ซี ถึง แปด คะแนนด้วยกันและนัดล่าสุดครับตรัง เอฟ ซี เปิดบ้านชนะนราธิวาสยูไนเต็ดมาแบบสุดมันครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้นายพิทักษ์พงศ์ครับชัยคตผู้จัดการทีมตรัง เอฟ ซี ได้กล่าวว่าขณะนี้นักเตะตรัง เอฟ ซี ทุกคนมีกำลังใจดีมากนะครับและเชื่อว่าในเลกที่สองนั้นยังเหลือการเตะอีกเก้านัดโดยเล่นในบ้านตัวเองถึงห้านัดด้วยกันและจะไปเยือนสี่นัดนะครับก็คิดว่าจะทำผลงานไม่แพ้เลกที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะส่งผลให้ตรัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี นั้นมีสิทธิ์ไปเตะเพย์ออฟเพื่อคัดเลือกเข้าสู่ดิวิชั่นหนึ่งต่อไปนะครับ
ดิวิชั่นหนึ่งค่ะ
โดยขณะนี้ครับทางสโมสรตรัง เอฟ ซี ได้มีการเพิ่มตัวนักเตะมาถึงห้ารายด้วยกันนะครับเพื่อสร้างความแข็งแกร่งของทีมให้มากยิ่งขึ้นส่วนการซื้อขายนักเตะนั้นตอนนี้ยังเปิดกว้างถึงวันที่ห้าสิงหาคมนะครับอย่างไรก็ตามนักเตะตรัง
ค่ะ ห้าสิงหาคม
เอฟ ซี ทุกคนครับรวมถึงทีมงานนะครับต้องการกำลังใจแรงเชียร์จากพี่น้องประชาชนทุกฝ่ายทุกคนนะครับ
ค่ะ นะคะ
โดยวันที่สิบหกนี้ครับจะไปเยือนสุราษฎร์ เอฟ ซี ที่มีอยู่เจ็ดคะแนน
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราเหลือเก้าแมตช์โดยที่เรามีเล่นในบ้านอีกห้าแมตช์ เล่นนอกบ้านสี่แมตช์ และวันเสาร์ที่จะถึงเนี่ยเราไปเยือนสุราษฎร์ธานี นะสุราษฎร์ธานีอยู่อันดับที่ สิบ นะอันดับที่สิบก็มีเจ็ดแต้ม เพราะนั้นทำตามถ้าความคาดการณ์เนี่ย มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาเก็บสามแต้มแต่ว่าบอลทางโซนใต้ทุกทีมเนี่ยมันก็สูสีกันหมดนะโซนทางใต้เนี่ย แต่ละทีมเนี่ยมันก็สูสีกันหมดอยู่ที่ฝันกำลังใจของทีม แล้วก็ทีมตรังตอนนี้ฝันกำลังใจดีมากเพราะว่าแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยท่านอดีตนายกชวนหลีกภัยเนี่ย ได้ไปชมเกมแล้วก็ได้ให้กำลังใจทีมสโมสรตรัง เอฟ ซี แล้วก็ตรัง เอฟ ซี ได้มอบเสื้อให้ท่านเนี่ยเบอร์สิบเขียนคำด้านหลังว่าชวนหลีกภัยเพราะฉะนั้นท่านนัดที่ผ่านมาเนี่ยท่านได้ไปชมเกม แม้กระทั่งฝนตกท่านก็ยังไม่ยอมกลับและท่านก็ยังบอกว่า ขอให้ตรัง เอฟ ซี เนี่ย บรรลุเป้าหมาย นะครับแล้วก็นี่
ค่ะอย่างที่บอกว่าเหลืออีกเก้า เก้านัดใช่ไหมคะแข่งในจังหวัดตรังก็ห้านัดเพราะฉะนั้นนะคะคือไปร่วมกันเชียร์นะคะที่สนามกีฬาเทศบาลนครตรังก็ใบบัตรเข้างานก็แค่ใบละห้าสิบบาทนะคะเป็นการสร้างกำลังใจให้กับนักเตะได้เป็นอย่างมาก
ครับผม ห้านัดด้วยกัน ครับผม แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่านัดล่าสุดนะครับที่เห็น
ค่ะ
นัด
แข่งกับ
แข่งกันกลางสายฝนนะครับ
นราธิวาสค่ะค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็โอ้โหถือว่ากองเชียร์ยังเยอะนะ
ตอนนั้นนะคุณทนายดิฉันไปดูอยู่ด้วยคือความหมายลมพายุแรงมากป้ายเป้ยนะคะล้มหมดเลยแต่ว่าคือสนามเหมือนจะน้ำน้ำท่วมก็มีคณะกรรมการลงไปดูว่าพอจะแข่งได้ไหมก็พอแข่งได้นะคะก็กลายเป็นว่าทุกคนสปิริตแรงกล้ามากทั้งนักกีฬาแล้วก็ทั้งคนเชียร์ไม่กลับเลยนะคือรอรอที่จะดูแล้วก็รอที่จะเชียร์ค่ะ
ใช่ ครับผมเอาละครับเดี๋ยวไปชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับกลับมาชมกันต่อ ครับ
ค่ะ
ก็
ก็
ในเรื่องของ
<laughs> เป็นการร่วมกันส่งเสริมพุทธชยันตีครบ สองพันหกร้อย ปีนะคะเนื่องจากว่าเป็นการที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้แล้วก็
ครับผม ตรัสรู้
นะคะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เราสมควรจะนำมาปฏิบัติตามนะคะ
นะครับ
แล้วก็ร่วมกันเผยแพร่ด้วย
แล้วก็อย่าลืมครับไปอุดหนุนสแตมป์บ้างนะครับสำหรับนักสะสมต้องย้ำจริงๆนะครับเพราะผมเชื่อว่าโอ้โหอีกกี่พันปีคุณธนนท์กว่าจะได้ทำ
นะคะ ประวัติศาสตร์ ค่ะ กว่าจะครบร้อยปีนะนะคะเป็นก็เป็นการบันทึกเรื่องราวคือเราสามารถเก็บไว้ได้คุณธนาค่ะช่วงนี้นะคะไปติดตามสาวจุ๊บค่ะซึ่งก็มารออยู่แล้วค่ะ
นะครับ ครับผม
สวัสดีค่ะพบกับรายการทีวีบริการกับสาวจุ๊บนะคะทางช่องสิบเอ็ดตรังค่ะข่าวแรกของวันนี้นะคะก็เป็นประกาศของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตรังค่ะเรื่องงดจ่ายกระแสไฟฟ้าชั่วคราวนะคะก็แจ้งเตือนค่ะว่างดจ่ายกระแสไฟฟ้าชั่วคราวในวันศุกร์ที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะคะบริเวณที่แจ้งกระแสไฟฟ้าดับหนึ่งช่วงตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาจนถึงเวลาสิบหกนาฬิกาค่ะช่วงที่ดับนะคะตั้งแต่บริเวณสามแยกบ้านตอนจดถึงบริเวณสามแยกหน้าสำนักงานกองทุนการทำสวนยางอำเภอสีเการวมทางแยกขว้าตั้งมดเลยค่ะและก็ดับสองช่วงนะคะตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาจนถึงเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีและก็อีกช่วงหนึ่งค่ะสิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลาสิบหกนาฬิกานะคะช่วงที่ดับค่ะตั้งแต่บริเวณหน้าโรงเรียนมัธยมเข้าวิเศษจนถึงบริเวณสามแยกบ้านต้นช็อตรวมทางแยกซ้ายและก็ขว้าตั้งหมดเลยนะคะก็การไฟฟ้าก็เตือนเป็นการล่วงหน้าไว้แล้วค่ะก็เตรียมการจ่ายไฟฟ้าไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ สำนักงานจัดหางานจังหวัดตรังค่ะก็ฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะคะก็แจ้งเตือนค่ะแรงงานไทยที่ถูกจับกุมในข้อห้าดื่มสุราและมีสุราไว้ในครอบครองภายในเขตว่งงามนะคะสำนักงานจัดหางานจังหวัดตรังก็ขอให้แรงงานไทยที่จะเดินทางไปทำงานในประเทศอาหรับเอมิเรตส์นะคะรวมทั้งประเทศอื่นๆให้ตระหนักถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นจากการไม่เคารพและปฏิบัติตามกฎหมายท้องถิ่นนะคะซึ่งนอกจากจะส่งผลเสียต่อตัวแรงงานเองแล้วก็ยังส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของแรงงานไทยด้วยและก็ทางประเทศด้วยนะคะทางนี้ค่ะหากแรงงานไทยประสบปัญหาขณะทำงานในต่างประเทศก็ให้แจ้งสำนักงานแรงงานในประเทศนั้นทางนี้หากแรงงานไทยประสบปัญหาขณะทำงานในต่างประเทศให้แจ้งสำนักงานแรงงานในประเทศนั้นนะคะ อีกข่าวของสำนักงานจัดหางานจังหวัดตรังค่ะก็เตือนแรงงานไทยที่เดินทางไปทำงานกับนายจ้างบริษัทโอท็อปโคเดนนะคะของประเทศมาเลเซียค่ะก็เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาที่จะเกิดกับผู้ที่ประสงค์จะเดินทางไปทำงานในประเทศมาเลเซียนะคะให้ทราบพฤติกรรมของนายจ้างรายดังกล่าวและข้อเตือนคนหางานที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศให้เดินทางไปทำงานโดยถูกต้องตามกฎหมายค่ะโดยการทำสัญญาจ้างกับนายจ้างก่อนการเดินทางและทำสัญญาจ้างงานดังกล่าวต้องผ่านการรับรองจากสำนักงานแรงงานไทยในต่างประเทศหรือสถานทูตนะคะสถานกงสุลไทยในต่างประเทศที่จะไปทำงานทางนี้นะคะรายละเอียดอะไรที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็ติดต่อได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดตรังค่ะศาลากลางจังหวัดตรังลังไม้นะคะจันซ่องค่ะถนนพัทลุงตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง เจ็ด ถึง แปดค่ะ แข่งกันทางตรังค่ะก็ได้ออกประกาศประกวดราคาจ้างเหมาทำการปรับระดับผิวทางนะคะผู้ที่สนใจก็รับเอกสารสอบราคาได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาแล้วนะคะติดตามชมรายการทีวีบริการได้ไหมในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
ขอบคุณสาวจุ๊บนะคะซึ่งถ้าท่านผู้ชมทางบ้านนะคะมีข่าวฝากข่าวประชาสัมพันธ์ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะคะที่หมายเลข
ครับผม
ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง แปด สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง ค่ะ
ครับผมหรือ ศูนย์เจ็ดห้าสอง
ศูนย์เจ็ดห้า
แปด สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ครับหรือว่าถ้าใกล้เคียงครับคุณณัฐนท์ก็สามารถ
ค่ะ เดินมาหามาหานะคะมาคุยมาพูดกินกาแฟกันได้ค่ะ
ครับผมแล้วก็อาจจะส่งไปรษณีย์มาครับที่สิบหมู่เจ็ดตำบลนาท่ามเหนืออำเภอเมืองของจังหวัดตรังรหัสไปรษณีย์คือ
ค่ะ ค่ะ เก้าสองหนึ่งเก้าศูนย์ค่ะ
ครับผม
ไปติดตามเรื่องของราคายางพารากันค่ะ
ครับผมราคายางพาราตอนนี้ก็ถือว่า
ค่ะ
ยางแผ่นดิบครับอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบเก้าสตางค์นะครับยางแผ่นรมควันครับอยู่ที่เก้าสิบห้าบาทยี่สิบเก้าสตางค์นะครับส่วนของราคาปาล์มน้ำมันครับตอนนี้ปาล์มผลทลายครับอยู่ที่ห้าบาทยี่สิบจนถึงห้าบาทสี่สิบครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนผลปาล์มร่วงอยู่ที่ห้าบาทแปดสิบจนถึงเจ็ดบาทห้าสิบต่อกิโลกรัม
ค่ะ
ส่วนน้ำมันปาล์มเกรด เอ ครับอยู่ที่สามสิบบาทจนถึงสามสิบบาทห้าสิบสตางค์
ค่ะมาถึงเรื่องของพยากรณ์อากาศนะคะมีจังหวัดตรังนะคะมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะลมตะวันตกเฉียงใต้นะคะมีความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรและก็มากกว่า สอง เมตรในบริเวณฝนนะคะวันนี้อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะวันพรุ่งนี้ค่ะอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะวันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบเก้า นาทีนะคะวันพรุ่งนี้ค่ะดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาห้านาทีค่ะอิทธิพลน้ำทะเลที่ปากน้ำตรังนะคะวันพรุ่งนี้ค่ะน้ำขึ้นเต็มที่เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสี่ นาทีค่ะสูงกว่าระดับทะเลปานกลางนะคะและก็ขึ้นอีกครั้งในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะน้ำลงเต็มที่เวลา หนึ่งนาฬิกาห้าสิบหกนาทีค่ะและก็ลงอีกครั้งนะคะในเวลา สิบสี่นาฬิกาห้า สิบเก้านาทีค่ะ
นี่คือเรื่องของพยากรณ์อากาศนะครับ
ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะช่วงนี้ไม่ว่าฝนฟ้าจะไม่เยอะแต่
อย่าวางใจไปนะครับแดดออกเปรี้ยงๆอย่างเงี้ย
อย่าใช่นะคะเพราะว่าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ก็เยอะอยู่นะคุณธนาค่ะ
ครับ มากันที่ฝากเตือนนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ในช่วงนี้ก็หลังจากที่ฝนตกหนักหลายวันนะครับ
ค่ะ
บางที่ก็น้ำท่วมขังนะครับ
ค่ะ
โรคที่จะตามมาแน่นอนครับ เรื่องของไข้เลือดออก
ใช่ นะคะช่วงนี้รู้สึกว่าจะชุกชุมเป็นพิเศษนะคะดิฉันเจอคนใกล้ชิดเนี่ยเป็นคนไข้เลือดออก สอง สาม สอง สาม รายแล้วคุณธนาเดี๋ยวจะมีการเตือนนะคะที่อย่างนั้นคือขอเตือนไว้ก่อนก่อนที่จะมีการเตือนของสาธารณสุขจังหวัดตรังนะคะ
ครับ ครับผม ส่วนวิธีแก้แบบไขแบบง่ายๆนะครับ
ค่ะ
ก็คือ ภาชนะที่มีน้ำเนี่ยก็คว่ำเสีย หรือใส่เกลือลงไปก็ได้
นะคะ นะคะ
นะครับ
โซดาอะไรนะคะไซอาเบตไซอาเบตนะคะ
ไซอาเบตก็ได้นะครับแต่ทางที่ดีสุดคือ
แล้วก็
อย่างคว่ำ
ความความความ
ภาชนะ
ที่มันมีน้ำขังอยู่นะคะ
ครับผม
ก็คือของใกล้ๆตัวนะคะอย่าให้มีน้ำขังจานรองตู้แล้วก็ข้างนอกบ้านจะเป็นพวกถุงกะลานี่คือคว่ำไซหมดนะคะ
ครับ ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันได้ดีด้วยนะคะ
ครับผม ก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของฟุตบอลยูโรตอนนี้นะครับเรียกว่า
ค่ะ ค่ะใช่
เรื่องของโต๊ะพนัน
ค่ะ
ก็
เป็นห่วงกันนะคะ
ระวังไว้นะครับ เพราะว่าทางตำรวจจังหวัดตรังนี้เอาจริงๆนะครับตอนนี้ก็ส่งชุด
ค่ะ นะคะ
สอบสืบสวน
นะคะ
ดูแลอยู่นะครับ ตอนนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูบอลให้เป็นกีฬาอย่างที่ท่านผู้บังคับการนะครับ
ใช่
ได้บอกฝากไว้
ใช่ค่ะดูบอลให้สนุกนะคะอย่ามาทุกตอนหลังดีกว่า
ใช่ครับแล้วก็รถซิ่งด้วยนานผมนึกขึ้นได้เลยรถซิ่งด้วย
นะคะ <laughs> ทดสอบไปเหรอคะ
นะครับ ช่วงนี้ฝนไม่ตกแล้วใกล้จะเข้าวันเสาร์แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
รถซิ่งเยอะได้ข่าวในอำเภอเมืองของจังหวัดตรัง
นะคะก็ถ้ามีอะไรก็สามารถแจ้งไว้ที่หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะหรือว่าที่เจ้าหน้าที่ตำรวจโดยตรง
นะครับ ครับ ครับผม
นะคะวันนี้นะคะเวลาก็หมดแล้วค่ะดิฉันทั้งสองคนนะคะพร้อมด้วยทีมงานขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ